สวัสดีครับเด็กๆและก็คุณผู้ชมที่กำลังติดตามชมรายการของช่อง YouTube NC Channel อยู่ในขณะนี้นะครับวันนี้กลับมาพบกับครูนิทัศน์ จันทนากรนะครับในช่วงเวลาของศิลปะไม่ยากอย่างที่คิดครับและวันนี้นะครับคุณครูนิทัศน์จะพาเด็กๆนั้นไปวาดภาพระบายสีชอล์กนะครับในตอนที่ชื่อว่าพระจันทร์ตกน้ำครับเป็นภาพจินตนาการแบบให้มันเป็นศิลปะไปเลยนะครับอุปกรณ์วันนี้นะครับมีดังต่อไปนี้ครับมีสีชอล์กนะครับสีชอล์กแล้วก็มีดินสอกระดาษ เอ สี่ สามรายการนะครับจำนะครับสีชอล์กกระดาษ เอ สี่ แล้วก็ดินสอนะครับเท่านี้นะครับก็สามารถสร้างงานศิลปะได้แล้วถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะครับไปเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมแล้วมาดูกันเลยครับว่า พระจันทร์ตกน้ำเป็นอย่างไรมาดูกันครับ คุณครูท่านจะเริ่มจากการใช้สีนะครับ เริ่มจากการใช้สีไม่มีการใช้ดินสอล่างนะครับแต่จะใช้สีในการ ร่างภาพเลยนะครับ ดูนะครับ เริ่มจากการกำหนด ก็คือโครงร่างของภาพก่อนนะครับ โครงร่างนะครับดูให้ดีนะครับ จับสีแบบนี้นะครับไม่มีการใช้ดินสอมาขึ้นเส้นเลยนะครับเห็นไหมครับ หนึ่งเส้นแล้วนะครับ หนึ่งเส้น ดูนะครับ ดูนะครับ เส้นที่สองนะครับ เห็นไหมครับเส้นที่สอง นะครับส่วนตัวพระจันทร์ ดูพระจันทร์ตกน้ำนะครับ ตก หนึ่งอันเป็นรูปวงเห็นไหมครับ จากนั้นนะครับดู ขีดเส้นบนไว้ก่อนนะครับ ไม่มีการใช้บรรทัดแบบตีเส้นนะครับกะด้วยระยะสายตาเอาเลยนะครับ เห็นไหมครับ คราวนี้ดูนะครับ เราก็จะใส่เป็นเปลว ไม่ต้องเยอะนะครับเปลว เดี๋ยวเราก็จะใส่สี เห็นไหมครับล่าง เห็นไหมครับ นี่ได้เป็นหนึ่งอันแล้วนะครับเส้นที่สองครับเป็นเส้นของน้ำดูนะครับ ล่างสีเบาๆนะครับจับสีอย่างนี้นะครับจับสีล่างเบาๆ ไม่ต้องกดแรงนะครับกดเบาๆ ครับ นี่เขาเรียกว่าการลากเส้นไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะได้ระบาย ข้างบนเติมหน่อย รู้สึกว่าเส้นเอียงไปนิดหนึ่ง เห็นไหมครับคราวนี้ดูนะครับ อันนี้ครึ่งน้ำนะครับ เห็นไหมครับ นี่ดูนะครับ คลื่นน้ำนะครับ เป็นงานลักษณะจินตนาการนะครับ ท่านก็จะจินตนาการไปเรื่อยนะครับว่าเออตรงนี้เพิ่มอีกหน่อย เห็นไหมครับ ใส่ตรงนี้อีกนิดหนึ่ง เห็นไหมครับ เป็นคลื่นน้ำ ทีนี้หลังจากใส่ตรงนี้เสร็จใช่ไหมครับตอนนี้ เราใช้สีในการขึ้นโครงสร้างของภาพนี่คือโครงสร้างต่อไปเราก็จะเริ่มใส่สีนะครับเราก็จะเริ่มจากสีอะไรก่อนครับสีที่อ่อนที่สุดนะครับ อุ้ยโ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 ย ดูนะครับ เริ่มจากสีเหลืองก่อนนะครับอันดับแรก ดูนะครับสี ตอนที่เราระบายสีตรงนี้เราก็ให้สีหนักนิดนึงนะครับ สีเป็นสีนะครับ เห็นไหมครับการถูสีครั้งแรก ก่อนที่เราจะลงสีหนักนะครับเราก็ลงเป็นรองพื้นก่อนเห็นไหมครับจากนั้นครับเราก็ กดน้ำหนักลงไปอีกหน่อย แรงอีกนิดนึง เห็นไหมครับ ตอนนี้สารเส้นสีแล้วนะครับสารเส้นสี เห็นไหมครับ จากนั้นนะครับคุณครูทัศน์ก็จะ เอาสีไว้นี่ก่อนนะครับ มีการตกแต่งสีนิดหนึ่ง ดูนะครับตกแต่งสีที่ขอบหน่อย เห็นไหมครับ จากนั้นนะครับ ก็จะเริ่มใส่ตรงเปลว เปลวสีนะครับ เห็นไหมครับคือท่านก็จะไม่ระบุสีว่าโอ้สีนี้มัน ต้องร้อนแรง เห็นไหมครับค่อยๆขูด ค่อยระบายนะครับ ใส่เข้าไป เห็นไหมครับค่อยๆขูด เราก็ระบายให้สีเป็นเข้มนิดหนึ่งนะครับ กระดาษ เอ สี่ นะครับ เวลาวาดเนี่ยนะครับ พยายามซ้อนกันสักหน่อยก็ได้นะครับ ซ้อนให้ นะครับ ซ้อนให้กระดาษหนานิดนึงเวลาระบายสีก็จะลื่นเห็นไหมครับ การถูเส้นเฉียงก่อนนะครับ ถูอย่างนี้นะครับ ถู เห็นไหมครับ แล้วก็ถูไฟเส้นกัน เห็นไหมครับ เส้นสี จากนั้นนะครับ คุณครูทัศน์ก็จะเปลี่ยนสีนะครับ ก็จะใส่สีอีกสีหนึ่ง ดูนะครับ เห็นไหมครับ เริ่มใส่สีเข้าไป เห็นไหมครับ มาสลับตรงนี้หน่อย การระบายสีก็จับสีอย่างนี้นะครับ กดแรงนิดนึง แต่ไม่ถึงกับแรงมากนะครับ แรงพอประมาณ เห็นไหมครับ อย่างนะครับ ก็จะใส่สีหนึ่ง เด็กๆบอกนี่ทำไมครูทัศน์ชอบหักสีอยู่เรื่อยเลย เวลาหักสีนะครับ เราจะได้ระบายสะดวก แล้วก็ สามารถ ระบายเส้น สีเกินไม่เป็นไรครับ ตัดเส้นได้ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ครับในคุณทัศน์ก็จะใส่สีเข้ามา เห็นไหมครับ นี่เลยไม่กี่สีนะครับ สีคุณท่านก็จินตนาการไปนะครับไม่ได้ไล่ระดับว่าสีหนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามไม่มีการไล่สีครับอยากใส่สีไหนก็ใส่ไปเพราะว่าศิลปะมันเป็นเรื่องราวของ แนวความคิดจินตนาการของตัวเรานะครับ เราอยากใส่สีไหนก็ใส่ไป เห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับภาพออกมาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้ดูนะครับมาสีข้างล่างละ ดูสีข้างล่างนะครับ ตอนนี้เราก็จะเลือกว่าเอ๊ะสีข้างล่างเราจะเอาออกสีประมาณขนาดไหนดีนะครับ สีฟ้าเข้มก็ได้ ดูนะครับ เห็นไหมครับ การถู เห็นไหมครับค่อยๆถู เห็นไหมครับเราค่อยๆละเลงสีลงไป แต่ถ้าเราอยากให้สีแบบมันนั่นหน่อยเดี๋ยวเราจะใส่ขาวลงไปหน่อยได้นะครับถูอย่างนี้ก่อน เห็นไหมครับถู การระบายสีชอล์กนี่มันก็เหมือนกับการใช้สีน้ำมันนะครับ อย่างตรงนี้คุณถ้าต้องการให้สีมันอ่อนหน่อย คุณก็จะใส่ผสมสีขาวลงไปนิดนึง ดูนะครับ เห็นไหมครับผสมสีขาวลงไปแล้ว มันก็จะออกนวล เห็นไหมครับ รูปพระจันทร์ตกน้ำก็ตกน้ำอย่างไร ครับตอนนี้ดูนะครับข้างล่างนะครับ การปาดนะครับปาดเส้น นะครับการถูเส้น สีชอล์กเนี่ยนะครับมันจะเป็นสีที่ เวลาที่เราระบายเนี่ยนะครับถ้าเราใส่สีใส่ อะไรลงไปแล้วเนี่ยสีมันจะเงาสีมันจะ คือมันเป็นเหมือนสีน้ำมันเลยนะครับเป็นเหมือนสีน้ำมันเลย ใส่สีนึง ดูนะครับ เห็นไหมครับ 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 เห็นไหมครับค่อยๆถู ขณะนี้เด็กๆกำลังอยู่กับช่วงเวลาของศิลปะไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ กำลังหัดวาดภาพระบายสีชอล์กอยู่กับคุณครูนิทัศน์ในชื่อภาพที่ชื่อว่าพระจันทร์ตกน้ำนะครับ ครับอันนี้การถูสีไปทางเดียวกัน เห็นไหมครับการสาดเส้นสีให้สีเกิดความเข้มข้น ครับ เห็นไหมครับการถู เป็นแนวไฟเส้นกัน เป็นไงครับเด็กๆภาพเละไหม ใกล้เละเลยนะครับ อย่าไปคิดว่ามันเละครับ มันการสร้างจินตนาการ การระบายสีต้องกล้าๆหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นเส้นนี้ เป็นเหมือนคลื่นน้ำนะครับ ก็จะใส่สีหนึ่ง ดูนะครับ ใส่สีหนึ่งมา เห็นครับใส่ไปสีหนึ่ง ดูมันเล็กเห็นไหมครับ ใส่ไปสีหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ลงมา ให้ดูเป็นน้ำ พอนะครับ คราวนี้ดูนะครับคุณครูท่านจะใช้เส้นดินสอตัดเส้นนิดหน่อย ไม่เยอะ ดูนะครับ นะครับเพื่อสร้างความโดดเด่น นะครับ ตรงนี้ก็กบดำหน่อย ถ้าอีกวิธีหนึ่งนะครับ เราก็อาจจะใช้สีดำ ครับ เห็นชัดไหมครับอย่างนี้ เห็นชัดนะครับ ใช้สีดำของสีชอล์กนะครับมาตัดเส้นอีกทีหนึ่ง เห็นไหมครับ ออกมา เห็นไหมครับ ครับค่อยๆลง เหมือนกับน้ำมันเน่านะไม่ใช่นะครับพระจันทร์ตกน้ำ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ส่วนตรงนี้นะครับเราก็ตัดเส้นด้วยสีดำนิดนึง นะครับ ปัด ไม่ต้องเยอะเห็นครับ ใช้สีปัดปัดอีกทีหนึ่ง เห็นไหมครับ ตรงนี้ตกน้ำ เห็นไหมครับ ตอนนี้มาตกแต่งลายตรงนี้นะครับ ใกล้ๆแรงเงานะครับ ก็เหมือนกับการเงาทำเส้นนิดนึง เด็กๆจะเห็นนะครับว่าเป็นเทคนิคแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็จะมีการ เก็บนะครับเก็บด้วยสี สีอ่อนนิดนึง เห็นไหมครับ ก็จะช่วยเกลี่ยสีให้เรียบเห็นไหมครับสีก็จะออกดูนวลๆ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับจากสีที่ ไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับพอเราใส่สีตัวที่มาเก็บ ความเนียนของสีก็คือการใช้สีขาวก็ได้ครับมาถูเห็นไหมครับ สีก็จะเกิดความเนียนขึ้นมา เห็นไหมครับความเนียนของสี เห็นไหมครับก็จะเกิดเงา ความเข้ม เห็นไหมครับเนี่ย ความลื่นของสี เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็เพิ่มหน่อย เห็นไหมครับสีจะนวล ดูเหมือนโค้งมีมิติเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับใช้จนหยดสุดท้ายเลยเห็นไหมครับ เด็กบางคนบอกอุ้ยสีหักแล้วก็โยนทิ้งเลยไม่ต้องทิ้งครับ นะครับอันนี้เขาเรียกการสร้างพื้นผิวนะครับการสร้างพื้นผิว ให้พื้นผิวออกมาเป็นลักษณะ ออกมาดูสวยงาม เห็นไหมครับดูการถูเส้น นะตอนนี้จะเห็นเป็นเส้นสี ตรงนี้เพิ่มหน่อยสีหยาบนิดหนึ่ง อ่าเสร็จละพอเสร็จแล้วแล้วก็เซ็นชื่อ ครับเซ็นชื่อ อ่า เป็นไงบ้างครับ พระจันทร์ตกน้ำการวาดภาพระบายสีชอล์ก ครับ เป็นอย่างไรบ้างครับเด็กๆครับ เรื่องราวของการวาดภาพระบายสีชอล์กในชื่อภาพที่ชื่อว่าพระจันทร์ตกน้ำวันนี้เด็กๆก็ได้เห็นเทคนิคของการระบายสีชอล์กแบบเบื้องต้น แบบง่ายๆ ไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะครับ เพียงแต่อยู่ที่สมาธิอยู่ที่ จินตนาการความรู้สึกในขณะที่เรากำลังวาดไป ภาพนี้ก็เรียกว่าเป็นภาพถ้าจริงๆแล้วภาษาฝรั่งเรียกภาพ abstract ก็คือภาพที่เราเกิดจากจินตนาการใช้ความคิดการใช้รูปทรง การใช้สีลงไปในรูปภาพทำให้ภาพนั้นมีเขาเรียกว่ามีจิตวิญญาณของของของภาพอ่ะนะมันเป็นแค่ว่ามันถ่ายทอดออกมาจากความรู้สึกของเราว่าตรงนี้อยากให้เป็นสีนี้ตรงนี้อยากให้เป็นสีนี้จนกระทั่งมันออกมาเป็นรูปภาพแบบนี้แล้วเราก็ตั้งชื่อภาพว่าพระจันทร์ตกน้ำนะครับนี่ก็คือการวาดภาพระบายสีชอล์กเด็กๆก็คงจะได้เทคนิคไปวันนี้นะครับ วันนี้เรื่องราวของ วิชาศิลปะ ในตอนที่ชื่อว่าศิลปะไม่ยากอย่างที่คิดเด็กๆก็คงจะเห็นแล้วว่าการเรียนศิลปะเนี่ยมันมันไม่ได้ยากเลย มันเป็นเรื่องที่เกิดจากทักษะความสามารถจินตนาการความรู้สึกของเราที่เราสะสมกันเอาไว้ แล้วก็มาเขียนเป็นรูปภาพออกมา มันก็เป็นการแสดงออกทางอารมณ์ความรู้สึกของตัวเด็กๆเองด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กำลังใจกับทีมงานผู้ผลิตรายการศิลปะไม่ยากอย่างที่คิดด้วยนะครับ และวันนี้สุจินดาบุรีถ่ายภาพนะครับ ปีชาไพบูลย์ควบคุมการผลิตรายการ และหอศิลป์บ้านเด็กเป็นผู้ดูแลการผลิตรายการนะครับ ผมครูนิทัศน์จันทนากรครับ จะกลับมาพบกับเด็กๆใหม่อีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์หน้า วันนี้หมดเวลานะครับ สวัสดีครับ